สวัสดีครับผมบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวนะครับผม วันนี้นะครับผมเป็นวันเฮ็ดข้าวประดับดินนะครับผมเนาะ
ห้องมีโหล
นี่นะครับผม
อันข้าวข้าวแต่ว่าเฮาเฮาในประหยัด
บางทีแม่นบางใหญ่ครับผม นี่ครับผม
ห้าผูกข้าวข้าว ข้าวข้าว
ห่อเอ็ดเขาประดับดินนะผมตามประเพณีหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะพี่น้องเนาะ
ข้าวหาเอ็ดตาม
นี่ เบิ่งเอานะครับผม
ยายแต่แต่ว่าค่อยจะมีวันละห่อ เฮายังอยู่บ่ยังข้าวข้าวนะ
เทศมีตังบ่เบะ
บ้านค่อยจะไม่เคยเห็นแต่
เทศมีตังบ่
เจ้าบ้านค่อยเขาไม่ให้ ตั้งลูก
อ๋อ
เอานอนเอานี่นี่เอานอน ตั้งไร
แต่มีได้อีบ่
เออมีตังอะไรนี่ก็เอานอน
ฮะ เกิดมาเบะบ่นี่ นี่นะผมเบิ่งครับผม เพิ่นก็สิมาเฮ็ดข้าวประดับดิน นะผมหลังจากที่ว่าเรา ปกติเขาเฮ็ดมาตอนเช้าๆนี่เนาะ นี่นะผม ขอโทษนะผม อันนี้ก็ลุงตู่เพชรบ้านแพงนะพี่น้องนั่น
เอามา เอามา
นี่นะครับผม
มาตอนนั้นเราจะมาศึกษาเมื่อตอนนั้นไหน
<laughs> นี่นะครับ แล้วก็จุดเทียนนะพี่น้องนี่ ประเพณีของคนอีสานนะพี่น้อง ข้าวประดับดินนะพี่น้องเด้อนี่ <laughs> นี่นะครับผม ครับ นี่ผมลุงตู่เพชรบ้านแพงครับผมเนี่ย
เนาะ สาวมาเรื่องนี่นะ โอ้สาวญี่ปุ่นนี่นี่ ที่หาแล้วเนี่ยเยอะดีกว่าแล้วครับ
เจ็ดสิบกว่าแล้วจะบัวนะครับ
อืม โอ้ยไหลแล้วมาดู เอาเอาตามสบาย
มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องนี่ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะพี่น้องเด้อนี่
นี่ไปกิน
ประเพณีข้าวประดับดินนะครับผม ก็มีผลไม้ลักไม้นะครับผมแล้วก็มีพวกของข้าวของหวานนะครับผมแล้วก็มาขมากนะพี่น้อง มาเด้อแม่เด้อ
กิน
มากินน้ำกันเด้อแบบนี้ นี่ แม่นครับผมบางคนก็มาแต่ตีสี่ตีห้า เพื่อที่จะมาเฮ็ด บุญข้าวประดับดิน นะครับผม ของประเพณีของคนอีสานนะครับ นี่เนาะผมกัดสี เอามา วางไว้ตามกำแพงวัดนะพี่น้อง เอิญญาติมิตร เอิญญาติมิตรที่ รับโลกไปแล้วนะครับผมก็เอิญเพิ่นมากินนะครับผมอยู่ทางอยู่ที่ไหนคนไหนครับผมเนาะก็มา รับทานนำกันนะครับผมเนาะ ประเพณีข้าวประดับดินนะพี่น้องนี่ อืมนี่ครับ โอ้นี่นะครับผมนี่
เขาประดับประดิน
บนเขาประดับดินนะครับ
เขามาแห่มานั้นมา เปิด
บางคนก็มาแต่ตีสี่ตีห้านะลุงเนาะ
มาเปิด เปิดสนามเสนอมาแล้ว สวรรค์นรกก็เขาโอกาสเปิดบุนี้แล้วก็มา มาบนกินให้อิ่มแล้วก็มือ
ครับผม
หามือแล้วเลย
จากไปดูกุลขายแม่งหมดหน้า
<laughs>
เอ็ดบุญเอ็ดทานแจ้งเข้าบุญกินนะ
อืม ประเพณีของคนอีสานนะครับผมที่หาดูยากนะพี่น้องเนาะ ประเพณีเขาประดับดินหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับผม เบิ่งกันนะครับผม มาติดตามลุงตู้ไปไปเบิ่งสาวๆพี่น้อง เขาประดับดิน นี่ คนหลายคนหลายพี่น้อง เบื้องทางนี้นะครับผม นี่นะครับ <laughs> นี่ผมกับสุดที่ สุดกำแพงไปท้องทุนนะครับพี่น้อง นะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับผม เขตบนเขาประดับดินนะครับผม นะครับ วันนี้คนมาเฮ็ดบุญหลายให้พี่น้องครับผม คนเข้าประดับดินนะครับผมเนาะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง เป็นคลิปสั้นๆนะพี่น้องครับให้ได้รับชมกันครับผมของประเพณีของชาวอีสานนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นน้อง เป็นคลิปมาทำบุญนะผมข้าวประดับดิน ของชาวอีสานนะครับผม หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับผมเนาะกสีมา จัดประคอประเขาพระนำนะพี่น้อง เอามาวางไว้ตามกำแพงวัดประมาณที่ที่ตีหาบางคนก็มาเสาเลยพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ประเพณีอีสานบ้านเฮาครับผมที่ ยังคงมีอยู่นะครับพี่น้องเนาะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่น้องก็ขอ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะ ถ้ามักคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าวภูไท พากินพาเที่ยวพี่น้องครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ